วันนี้เราพามาชมบรรยากาศการลงทะเบียน สมัครเรียนในโครงการเทพถ่ายทอดรุ่นที่4เด็กๆมาสมัครเรียนกันเยอะมากเลยครับ ผมเชื่อและศรัทธาเสมอ ว่าโนราคือเครื่องมือในการพัฒนาเยาวชน ให้เป็นคนคุณภาพของสังคมครับ เทพถ่ายทอดจะเป็นพาหนะ ที่จะนำพาคนที่รักคนที่ชอบ ไปสู่ดวงดาวของความเป็นศิลปิน แต่นี่ยังไม่ใช่ความหวังสูงสุดของโครงการครับ เพราะพันธกิจหลักของเราคือการสร้างคน ที่มีหัวใจวัฒนธรรม ในวันข้างหน้าไม่ว่าเด็กเหล่านี้จะไปอยู่ในส่วนไหนของโลกใบนี้ เขาก็พร้อมที่จะสร้างสังคมคุณภาพ ด้วยความมีวัฒนธรรมในหัวใจครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐชนกสมนะ ชื่อเล่นชื่อว่าอิ่มอุ่นค่ะ
ทำไมน้องถึงสนใจอยากเรียนมโนราคะ
เพราะว่ามโนราเป็นวัฒนธรรมไทยที่เป็นมรดกโลก หนูก็เลยอยากสืบทอดต่อค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยังกูล ผลเจริญ ชื่อเล่นชื่อโปรดค่ะ
ทำไมถึงสนใจมาเรียนรำมโนราคะ
เพราะหนูชอบตั้งแต่เด็กๆ ชอบรำมโนราค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนาวามีรำสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อบุ๊กมาจากตำบลคำมะพร้าวครับ
ทำไมถึงสนใจอยากเรียนรำมโนราคะ
อยากสืบทอดมโนราต่อไปครับ
บรรพบุรุษเป็นทายาทของโนรามาตลอดครับ ที่บ้านก็เคยรำลงครู3 วัน 3 คืนครับ เลย ลูกหลานมันก็สืบต่อไปนั้นเนี่ยอยากให้รำโนราต่อไปครับ